ข้อสอบมันจะออกในเรื่องของต้นทุนเนี่ยนะฮะมันจะให้ เราดันตัวเลขในงบการเงินเราก็ต้องรู้หน้าตาของงบการเงินในธุรกิจผลิตสินค้า ผมก็จะเขียนให้ดูนะฮะ ในธุรกิจผลิตสินค้าเนี่ยมันก็จะอ่ะประกอบด้วยขายตั้งต้นไอ้ตัวนี้มันก็เป็นเบสิกอยู่แล้วขายหัก ต้นทุนขาย ต้นทุนขายประกอบด้วย สินค้าสำเร็จรูป ต้นงวด บวก ต้นทุน สินค้าที่ผลิต เสร็จ ได้เท่าไหร่ เอาไปหัก สินค้าสำเร็จรูป ปลายงวด ก็จะออกมาเป็นต้นขาย แล้วเราถึงจะเอาขาย ขายหักต้นทุนขายเป็นกำไรขั้นต้น ตรงนี้ เป็นกำไรขั้นต้น ในการทำสอบนะก่อนที่คุณจะเข้าสอบวิชาการบัญชีเนี่ยหน้านี้คุณก็ต้องจำให้มันได้เลยเหมือนกับเอ่อไอ้งบการเงินของธุรกิจซื้อมาขายไปอะฮะมันจะต่างกันตรงเนี้ย ถ้าเป็นธุรกิจซื้อมาขายไปนะครับ ถ้าเป็นธุรกิจซื้อมาขายไปตรงนี้จะกลายเป็น สินค้าต้น ตรงนี้จะกลายเป็นซื้อ สุทธิ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นสินค้าปลาย นะเนี่ยถ้าเป็นปากกาสีน้ำเงินเนี่ยมันคือธุรกิจซื้อมาขายไป ถ้าปากกาสีขาวนี่คือธุรกิจผลิตคล้ายๆกันฮะ สินค้าต้นงวดก็คือคุณซื้อมาสภาพเดิมคุณขายไปสภาพเดิมอยู่แล้วดังนั้นต้นงวดก็คือค้างจากงวดก่อน บวกซื้อเพิ่ม หักสินค้าปลายนะฮะมันไม่มีการผลิตมันก็เลยมีแค่เพียงสินค้าต้นสินค้าปลาย ก็ซื้อเพิ่มแต่ถ้าผลิตเองมันจะมีเรื่องของสินค้าสำเร็จรูปเข้ามาแล้วคุณคุณผลิตแล้วมีสินค้าสำเร็จรูปรอขายบวกกับต้นทุนที่คุณผลิตเสร็จแล้วหักสินค้าที่คุณผลิตเสร็จ แล้วยังไม่ได้ขายก็จะกลายเป็นต้นทุนขาย ขยายความนิดนึงนะฮะเมื่อกี้นี้ผมอาจจะไม่ได้ขยายความในเรื่องของซื้อสุทธิ ถ้าเกิดคุณจำหน้างบธุรกิจซื้อมาขายไปได้คำว่าซื้อสุทธินั้นประกอบด้วย ซื้อ บวกค่าขนส่งเข้า หักส่งคืน หักส่วนลดรับ นี่คือคำว่าซื้อสุทธินะครับดังนั้นถ้าเกิดผมพูดซื้อสุทธิแล้วผมอาจจะต้องอธิบายขายด้วยไหมฮะ ขายสุทธิ ขายสุทธินะฮะขายสุทธิก็ไม่ไม่ได้มีอะไรยากขายสุทธิคุณก็รู้กันอยู่แล้วว่า ขายสุทธิประกอบด้วยขาย หักรับคืน หักส่วนลด จ่ายเรียกว่าขายสุทธิ อย่างเงี้ยอันนี้เป็นเบสิกที่เราจะต้องรู้ ขายสุทธิซื้อสุทธินะฮะ งั้นกลับมาที่เดิมก็คืองบ กำไรขาดทุนของธุรกิจผลิตสินค้ามันตรงเนี้ยหน้าเนี้ยคุณจะต้องจำให้ได้เวลาคุณจำคุณจำคู่ไปเลยนะ ถ้าเกิดเป็นซื้อมาขายไปเป็นสีน้ำเงิน ถ้าเกิดเป็นผลิต ก็เป็นสีขาว ผลลัพธ์ออกมาเป็นกำไรขั้นต้นเหมือนกัน ดังนั้นในตอนสอบเขาอาจจะให้คุณดันตัวเลขในงบเนี้ยฮะ ในงบนี้ก็ได้ ผมขออธิบายหน่อยนะฮะว่าตัวเลขมาได้ไง ต้นทุนขายในธุรกิจซื้อผลิตสินค้ามาจากสินค้าต้นงวดซึ่งมันโจทย์จะต้องบอกมาว่าต้นงวดเท่าไหร่ ส่วนต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จเนี่ยไม่บอกมาต้องหาเอง อันเนี้ยหาเอง หาเองคืออะไรก็คือ ทำงบนั่นเอง ส่วนสินค้าปลายงวด เขาต้องบอกมาว่าปลายงวดมันมีมูลค่าเท่าไหร่ดังนั้นสิ่งที่เราต้องหาเองเลยก็คือ ต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จมันมีมูลค่าเท่าไหร่ ในธุรกิจซื้อมาขายไปทำแค่งบกำไรขาดทุนตามปากกาสีน้ำเงินเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดเป็นธุรกิจผลิตสินค้าทำสีขาวและต้องทำก่อนสีขาวคืองบหนึ่งก็คือเรียกว่างบต้นทุนการผลิตงบต้นทุนการผลิตทำให้ได้บรรทัดนี้เกิดขึ้น ดังนั้นก่อนที่คุณจะมางบนี้คุณต้องทำงบต้นทุนการผลิตก่อนเพราะงบต้นทุนการผลลัพธ์ของงบต้นทุนการผลิตเป็นส่วนหนึ่งของงบกำไรขาดทุน ดังนั้นผมจะพูดถึงงบต้นทุนการผลิตนะครับ งบต้นทุน การผลิต งบต้นทุนการผลิตเฉพาะ ผลิตเท่านั้นนะฮะซื้อมาขายไปไม่ต้องทำนะฮะเฉพาะธุรกิจผลิต มันก็ประกอบด้วยการใช้วัตถุดิบ ทางตรงที่ใช้ไป บวก ค่าแรง ทางตรง ที่ใช้ไป บวกค่าใช้จ่ายการผลิต ที่ใช้ไป ซึ่งค่าใช้จ่ายการผลิตนี้คุณก็ต้องรู้กันนะว่า เวลาทำเนี่ยอันนี้จริงอยู่แล้ว อันนี้จริง ส่วนค่าใช้จ่ายการผลิตนั้นมันแยกได้สองอันใช่ไหมจริงหรือประมาณการก็แล้วแต่นโยบายของบริษัทดังนั้น ถ้าจริงก็เลือกจริง หรือถ้าเกิดประมาณการก็ต้องเลือกประมาณการแล้วแต่ เราเอามันมา บวกกันแล้ว ได้ยอดหนึ่งแล้วเราก็ บวก
เอาอะไรวะเนี่ย
งานระหว่างผลิต ต้นงวด บวกงานระหว่างผลิตต้นงวด แล้วก็ให้หัก งานระหว่างผลิต ปลายงวด จะกลายเป็น ต้นทุน สินค้าที่ ผลิต เสร็จ บรรทัดนี้แหละฮะเป็นส่วนหนึ่งในงบกำไรขาดทุน ดังนั้นมีโอกาสได้ว่าตอนสอบถ้าเขาจะให้ดันตัวเลขในงบการเงินในธุรกิจผลิตสินค้าคุณต้องรู้เลยว่าอาจจะดันอยู่ในงบนี้เรียกว่างบต้นทุนการผลิต ดังนั้นคุณก็ต้องทราบองค์ประกอบของไอ้งบนี้ว่ามันมีอะไรบ้างบวกอะไรหักอะไรนะครับ พอคุณได้ตรงนี้เสร็จแล้วไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ย มันจะมาเป็นส่วนหนึ่ง ของ ตัวนี้ คือตัวเลขเดียวกันครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณทำตัวเลขนี้ผิด งบนี้คุณดันเก่งยังไงคุณก็ผิดเพราะที่มาของตัวเลของค์ประกอบมันผิดนะครับ ต้อง ต้องทำให้ถูกด้วยความสัมพันธ์ดังนั้นสองงบนี้ต้องจำเอาไว้อยู่ในใจเราเลย ได้ใช้แน่นอนนะครับ การดันตัวเลขคือเขาอาจจะให้ตัวเลขตัวใดตัวหนึ่งมา แล้วให้เราหยอดใส่ในบางจุดเพื่อดันตัวเลขจากล่างขึ้นบนเนี่ยดันตัวเลขเนี่ย มันจะดันจากล่างขึ้นบน